ครับเชิญเลยครับ
เพราะว่าคุณแม่ออกแบบไง
คุณแม่ออกแบบทั้งหมดเลย
ฮะ
อืม
แม่เก่งมากเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นห้องเหมือนกับว่ามี
สนุก
ใช่ครับ
ระหว่างที่คุณบอยพาชมบ้านทีมงานของเราได้เตรียมของสุดเซอร์ไพรส์บางอย่างไว้ในห้องเล่นพูลของคุณบอยเขาแล้วครับ มาดูกันซิว่าคุณบอยจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนเออ
ลองลองเขาหน่อยได้ไหมลองเขาหน่อยลองเขานิดนึง
ได้ไอ้นี่
ตรงนี้ก็เป็นห้องพระนะ
มีอะไรฮะต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่ไม่เอา ลูกเปล่า
ลูกเปล่า
ของสุดเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือแมลงสาบนี่เองครับโอ้ยเห็นหล่อเท่มาดเข้มขนาดนี้ ไม่คิดเลยนะครับว่าจะกลัวแมลงสาบโอ้ยเสียลุคหนุ่มมาดเข้มไหมล่ะครับเนี่ย
อาร์ตจับ อาร์ตจับได้
อะไร
อาร์ตจับได้อาร์ตจับได้
ฉันก็ไม่กลัว
อุตเหม็น
เหม็นเอาอีบ้าแล้วแมลงสาบที่ไหนหอมล่ะ
ให้บอยไปเก็บให้บอยไปเก็บ
อ้าวแล้วนั่นวิ่งไปไหนครับเนี่ยโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยครับ คุณบอยจะกลัวแมลงสาบขนาดนี้นะครับ
อ่า
ครับผมเชิญครับ
นี่จะมีเป็นรูปคุณบอยนี่สาวทำให้เหรอครับแฟนทำให้หรือไง
แม่แม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่อะไรนะเนี่ย
ไม่เป็นระเบียบเลยอ่ะ
มาเจอเสื้อผ้าตกอยู่บนพื้นแบบนี้ทำให้คุณบอยงงไปเลยทีเดียวครับ หรือข่าวลือที่ว่าเสี่ยเลี้ยงจะเป็นจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ห้องบอยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้
เฮ้ย
เป็นคนห้องเย็นมากเลยอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
เข้ามาบล็อกเลย
นี่ใครอ่ะ
อะไรฮะ
เขาเป็นใคร
ใครครับ
ตัวดำ
ไอ้ดำไอ้เกสแน่นอน
เสียแต่งตัวอยู่อ่ะจะมาทำไมอ่ะเสียแต่งตัวอยู่สวัสดีครับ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 
อ้าวเกสพ่อถามสบายดีป่ะคะ
สบายสบายดีครับผมเสียแต่งตัวอยู่
เอ้า
อะไร
นี่ใช่คุณเกรซป่ะครับ
ได้บ้านบ้านคุณนะครับผมมาเยือนบ้านคุณนะครับ
ขายทองใช่ไหมครับ
นี่คุณจะบอกให้ว่าเห็นคุณบอยเขาโหดๆอย่างเงี้ย
อะไรอะไร
ผมไม่รู้แฟนบอย
นี่ฟังฉันเธอต้องฟังฉัน
เป็นอะไรเป็นอะไร
เรื่องคุณหรือเปล่าสีชมพูเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ตบหน้าเลย
อะไร
ถามบอย
อะไรอ่ะไม่ใช่เหรอ เฮ้ยจริง
คุณเชื่อไหมเห็นเขาโหดๆแบบนี้นะ
ไม่เชื่อ
อะไรฮะ
เขามีเขามี hairpiece นะ
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ใครบอกเนี่ย
อะไรนะ
เขามี hair
hairpiece hairpiece
ใส่กระเป๋านะ
ทำไมอ่ะ
ไว้เล่นแคมฟอง
อันนี้ใครใครบอกมา
ไม่ได้ไม่ได้
มีตัวอย่างนะ
ก็บอกพอดีว่ามี
ผมไม่แน่ใจว่ามี
เซอร์ไพรส์แบบนี้ยังไม่หมดนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยแอบซ่อนสาวๆไว้ในห้องนี้อีกจะเป็นใครต้องติดตามชมนะครับ
มีสาว
กูเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว hairpiece คุณอยู่ไหน hairpiece
ไอพี่นะครับไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า
มี นายอยาก
ผมไม่ได้ใช้ครับความจริงผมใช้เล่นละครออมีนี่ครับ
ทำไมต้องใส่ด้วย
แต่ว่าอันนี้ไว้เล่นละครครับบางทีพี่เขาติดให้
ใส่ตรงไหน
หนวด
ตรงร้านน่ะหรอตรงที่ร้านน่ะหรอ
หน่อยผมมีตรงนี้
ตรงที่ร้านน่ะ
ไม่ครับคือบอยปกรณ์เขาจะเป็นคนไม่ค่อยชอบเสยผมเวลาแบบไปแต่งหน้าหรืออะไรด้วยกันเขาไม่ชอบเสยผมชอบผมลงพี่พี่ครับเดี๋ยวผมลง
เอาผมลงผมลง
เสยผมให้รายการนี้ดูหน่อยได้ไหม
ใครเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เพื่อนครับเพื่อนทีมงานตอนนั้นเคยเล่นหนังสั้น
คุณแพทเข้ามาแล้วถามเขาหน่อยนี่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่คุณบอยเนี่ยชอบทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะ
เออทำไมอ่ะ
ชอบจิกหัวชอบกอดแน่น
อ๋อแต่ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวไอ้ผมว่าผมเจอกันครับอ๋อ
ๆทำไมอ๋ออ๋อ
เฮ้ยเรื่องว่ะ
เออชอบมาก
อ่ะอันโอแต่อันนี้เขาไม่เหมือนคนนี้ใช่ไหม
ไม่เหมือน
อันนี้เขาเอาอะไรปิดนะ
คนคนละไซส์นะ
น้องดูโกรธน้องดูแบบไม่พอใจ
ไม่เป็นไรของเรามันไม่เป็นไรไซส์เล็กแต่ว่าหนักแน่น
เออหนักแน่น
หนักแน่นหนักแน่นโอเค
เออแต่คุณแพทก็ดูผิดหูผิดตา
ผิดนะ
อันนี้อันนี้คุณชอบสะสมหนังสือพูด
อันนี้ของผมปะเนี่ยอ๋อของผมเองใช่ของผมบ้าง
คุณเนี่ย
ผมไม่ได้สะสมแต่ว่าผมก็ซื้อ
อีเกสอีเกสถ่ายหน่อย
จริงๆผมตั้งแต่ผมมารายการนี้นะครับผมไม่เคยรู้สึก
คุณมากี่ครั้งแล้วคุณมากี่ครั้งแล้ว
ที่นี่เป็นรายการ
คุณมากี่ครั้งแล้ว
ฉันยอมไปเขาค้อเพื่อเธอเลยนะ
ไปด้วยอยากเจอคุณแม่ที่ขายทองพ่อที่เป็นผู้กำกับ
เออผมรักรายการนี้มากเลยครับผมจะมาทุกเทปเลย
จะได้คุยเรื่องร้านทองกันหน่อยว่าเป็นยังไง
เข้าใจผิดบอยชื่ออะไรบอยชื่ออะไร
ผมเกล็ดวุลิน
นี่แพทอะแพทเมาส์บอยบ้างสิคนนี้มีอะไรให้เมาบ้างรู้เยอะเปล่า
ฉันรู้เรื่องแกมาบอย
เรื่องอะไรครับ
เอ้ย
ว่า
อยากรู้หรือเปล่าจะให้พูดหรือเปล่า
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ออกรายการได้ออกรายการได้ผมบอกแล้วมีพี่ทีมงานโทรมาสัมภาษณ์ผม
คนรู้
พี่ทีมงานโทรมาสัมภาษณ์ผมว่ามีเรื่องอะไรให้เผาบอยปกรณ์นะโอ้พี่พี่โอ้โหพี่นี่ไม่ใช่นึกไม่ออกนะมันเยอะมากแต่กำลังเลือกเรื่องอยู่ว่าจะออกอากาศได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดนิดนึงสักนิดหนึ่ง
อะไรเรื่องอะไรครับ
ไม่ถ้าบอยอยากรู้บอยต้องเต้นโชว์ก่อน
ท่าประ
จำท่าประจำ
อ๋อมันจะมีท่า
ที่แบบทุเรศที่สุดแล้วแล้วเขาก็ไม่เคยอาย
เออเอออ่ะ
เป็นท่า
หรือเรียกได้ไงว่าเขาหน้าด้าน
ใครก็เต้นได้นะครับ
แพ้แต่ยอม
เป็นท่าที่ผม
พูดเลยพูดเลย
ว่ามา
ท่ามันเต้นง่ายมากเลยนะครับ
อ้าว
five six seven eight
ใครก็เต้นได้นะครับ
หน้าแบบ
อะไร
แบบ
seven
ไม่เอาเอาทำเดินเอาเดี๋ยวนั้นไงนะ
หมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
five six seven eight
เรื่องของการแดนซ์ฝั่งพี่ก็มีเหมือนกัน
พี่อ๋อก็มีครับ
เอาเลยเอาผมอ่ะ
เดี๋ยว
พี่หนุ่มเต้นโอ้จะเต้น
เอามามาเอาเร็วมา มา
คุณ
เอาทำเลย
งี้งี้งี้ขึ้นลงขึ้นลงเออ
ทำทำ
ใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
ทำท
ไม่ใส่เอวด้วย
ด้วยด้วยเออ
ไม่หนุ่มอ่ะ
เอาเอาโอ๊ยแล้วไง
มันง่าย
เข้ารับเข้ารับ
ไม่ไม่
ทำไงนะ
ต่อยเอวด้วย
บอยทำให้ดูก่อน
ปาก
ดูท่าเพี้ยนไปเยอะเลยพี่โห
ภาษาสัมผัสพี่ไม่ดีได้แค่นี้
ไหนเอาเอาดูมาบอยทำใหม่
พอนะ
ห้าหก
หน้านิ่งหน้านิ่ง
แปด
เออ
หน้านิ่งตรงไหนเนี่ย
เอา
เกรซเกรซบอยเกรซอ่ะ
เออเก
แก๊สอะแก๊สอะ
เกเก
มากกี้ก็ได้นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้อันนี้ดูกำกาว ดูไม่คนจะเหลือบอกไม่ถูกอ่ะ
อะไรที่ไม่ดีอย่าออกอากาศนะ
ใช่แล้วเราเจอปัญหาเหมือนกันเลยโหเออแพทบอกมาเลยบอกมาเถอะบอก คือเรื่องของบอยส่วนใหญ่ออกอากาศไม่ได้อะ
ไม่หรอกจริงจริงจริงๆก็ออกได้ครับคือบอยปกรณ์เป็นผู้ชายน่ารัก
ให้ใจโตกันตลอด
แล้วคุณไปสนิทกับเขายังไงนี่สองคนนี่สองสาวนี่เขาเล่นละครด้วยกันคุณเนี่ย
อ๋อ
สนิทกันได้ไง
ไปไปแนะนำเขาหรือเปล่าว่าเขาแม่ใคร
ไม่ผมไม่ได้จีบมัน
นิสัยเหมือนกัน
ไม่ใช่คือคือเขาเป็นแบบว่านักแสดงที่เข้ามาแล้วอายุอายุไล่ไล่
ทำไม
โทษโทษไม่ซับเหงื่อโอ้ย
โอเคครับ
เออโทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคอ่า
เอาเอา happy
ไม่เพราะรุ่นรุ่นเดียวกันอายุใกล้กัน
เป็นเป็นคนที่ใส่คล้ายๆกันครับเวลาคุยกันแล้วรู้สึกแบบว่า
เป็นคนประเภทไหนเราเป็นประเภทไหน
ไม่ไงเป็นคนน่ารักน่ารักเหมือนกัน
เออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแพทเคยมาที่นี่ยัง
ไม่ทันไม่ว่างทันไม่ว่างกำลังจีบน้องบอยอยู่
โอ้โห หน่องมานี่เลยหน่องมานี่เลย
อ๋อเฮ้ยน้องหล่อเว้ย
เปลี่ยนเป็นพัดได้ไหมเขามีแฟนแล้วว่ะแพท
เขามี
เปลี่ยนเป็นพัดได้ไหมชื่อพัดอะพัด
แฟนแล้ว
ก่อนน้องผม
สุดท้าย
ไม่อยากคุยด้วยละไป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  มีมีแฟนแล้วเหรอ
อ่า
เขาตอบเหมือนแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แพทเห็นหน้าเขาหรือเปล่า
เห็น
ไม่ต้องถามว่าจะมีแฟนยังถามสิ
มีแฟนยัง
เขาตอบตรงๆเลย
เขาแบบเหมือนแบบว่าเขาเหมือนประมาณตอบ
ตรงแบบไม่
อย่ามายุ่งกับฉัน
เออเขาเหมือนแบบ
เออ
เออทำไม ไม่ทำไมพี่ขอโทษจริง
แพทลองถามสิอยากเล่นละครมาถามสิ
อยากเล่นละครคู่พี่ปะ
อยากเล่นละครพยักหน้าแล้วแต่ดันถามเนี่ยก็ผู้พี่หรือเปล่าเออโอเคป่ะเธอดูสุดท้องเธอดูสุดท้อง
ไม่แล้วที่สำคัญถามหน่อง
อุ้ยคนนั้นเขาขาวกว่าด้วยนะ
ฉันไม่เอาเธอละฉันจะเอาพัด
เออพัดอะ
ลองถามถามเขาก่อนไหม
แต่พัดเหมือนดาราเกาหลีนะ
พัดเออพัดเหมือนดาราเกาหลี แล้วเด็กกว่าหลอกง่ายไม่มีแฟน
สามพี่น้อง
เออ
เออ
นี่
พี่น้องเข้ามาเลย
นี่หลอกง่าย
ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
เออไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
เขาเริ่มขัดขืนก็ตุ้ยท้องตุ้ยท้อง
เอ้ย แบกหลังแล้วกลับบ้านเลย
โอเควันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากนะครับเริ่มจากคุณแพทขอบคุณครับคุณแพทฮะ
แพทนะ
จีบอยู่เนี่ยแพทอ่ะ
ขอบคุณคุณแพท
ทั้งคุณแพททั้งคุณมดดำเลยไม่ปล่อยแน่เธอ
ขอบคุณนะครับ
มาที่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเกรซนะ
ขอบคุณครับพี่เกรซครับ
นะฮะขอบคุณ
ของบ้าน
ขอบคุณน้องชายสองท่านน้องพัทกับน้องหน่อง
น้องหน่อง
ว้ายขอบีบีก็แล้วอ่ะ
โอเคสุดท้ายขอบคุณเจ้าของบ้านคุณบอยปกรณ์
ขอบคุณครับคุณบอยปกรณ์ครับ
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
แม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลงไปมอบของข้างล่าง
จ้ะ
มาเยี่ยมบ้านเขามีอะไรมาให้เขาบ้าง
เรามาบ้านเขาเราก็ต้องมีของมาให้ครับเช่นเดิมจักรยาน แอล เอ ครับแล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
ขอบคุณนะคะ
และที่สำคัญวันนี้ขอบคุณคุณบอยมากๆนะฮะ
ใช่
ให้เรามาเยี่ยมบ้าน
ยินดีครับ
เอาละฮะขอบคุณคุณบอยเลยไหมฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่ายโมงสี่สิบห้าวันอาทิตย์อย่างนี้นะฮะ
ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฉันโดนผู้ชายกอดไงฉันนึกว่าจะสวยมากไงแล้วคำเดียวที่แบบว่าไปเลย พี่นี่ล่ำดีจังเลยนะครับ